สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย อีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตากับพามาชม ต้นเสน่ห์จันทร์ หลากหลายสายพันธุ์เนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่มุมนี่นะอ่ามีต้นเสน่ห์จันทร์อะไรบ้างเดี๋ยวคุณตาจะแนะนำทีละต้นทีละต้น บางคนก็บอกคุณตาวิถีไทย ที่บ้านหนูก็มีเพิ่นว่าอ่าแต่มีไม่เยอะประมาณ สามสี่ ประเภทนี่แหละเพิ่นว่า <laughs> ประการแรกเอาตัวพุ่นเลยเนาะสูงตะงานอยู่นู่นนะ เสน่ห์จันเขียวเห็นบ่หนึ่งสองสามสี่สี่กระถางที่จริงมีอยู่หลายกระถางอยู่แต่อยู่ด้านโน้นภาคต้นขนุนไปโน่นเนาะแต่ว่ามันอยู่ทางนี้ก็เลยเอามาปลูกมาดูทางนี้อืม ประการแรกคือเสน่ห์จันเขียวใบสวยงามความใหญ่ความน้อยอยู่ที่กระถางที่เขาใส่ถ้าเราใส่กระถางเล็กรากมันก็ไปซ้อนใส่บนได้กับต้นน้อยอยู่หั่นนะ ใส่กระถางใหญ่รากมัน ซ้อนใส่ไปกับต้นก็ใหญ่บักเอฟขึ้นอืม ถัดมา เสน่ห์จันทองไหม บางคนมันบอกว่าพัดโบกได้ต้นพัดโบกได้คุณตาวิถีไทยอันนี้เออ พัดโบก หรือเสน่ห์จันทองเห็นไหม อ่า สวยงามใบของเขา ปานใบโพนี่เห็นบ่ ต่อมาถัดต่อมานี่เอาลองทายหนูเสน่ห์จันหยังนี่อืมใบแทรกๆขาวๆตรงกลางนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะต้นนี้นะ นี่คือเสน่ห์จันขาวท่านผู้ชมไหมเออ เสน่ห์จันขาวนี่ถือว่าเป็นราชาแห่งต้นเสน่ห์นะ แพงช่วงนึงนี่แพง แต่มันก็ยังมีเสน่ห์จันที่เอ่อแพงกว่านี้อยู่เห็นว่ามีอยู่อืม ถัดมา เสน่ห์จันดำอ่าโทโทโทคือขักแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> เสน่ห์จันดำสวยงามเพิ่นว่าปานเสน่ห์จันนาคแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่านี่ ตัวนี้ ถัดขึ้นไปจักหน่อยคือเสน่ห์จันนาคนะนี่คือเสน่ห์จันนาค แทบสิแยกกันบ่ออกระหว่างเสน่ห์จันนาคกับเสน่ห์จันดำเห็นบ่ก้านใบนี่ลักษณะคล้ายๆกันเลยอืมบางคน ดำกับนาคมันก็คล้ายๆกันคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าอ่า <laughs> นาคกับดำเพิ่นว่า <laughs> อ่า ต่อมานี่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  อันนี้ก็เสน่ห์จันทองเหมือนกันตัวนี้ เสน่ห์จันหอม เออเสน่ห์จันทร์หอมนี่ใบยิกใบยักษ์ใบกูบใบ อันนั้นเข้าเนาะกระลูดตูดตีดบงงาม แต่เขาบอกว่า ต้นของเขาเนี่ยมันหอมสีของเขามันหอมนะ แล้วก็ตัวนี้ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะอ่า ปาทิโททิโท เสน่ห์จันทร์โกเมน เสน่ห์จันทร์หอม เสน่ห์จันทร์ทองเสน่ห์จันทร์นาค เสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์เขียวและยังมีทางนู้น อ่าเสน่ห์จันทร์ประกายดาวอยู่อยู่เนี่ยซ่อนๆอยู่แถวๆนั้นนะเดี๋ยวคุณตาไม่ได้เอามาอ่า นั่นน่ะแถวๆนั้นล่ะ เบิ่งนู้มีอยู่บ่ล่ะเสน่ห์จันทร์ประกายดาว นี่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 อยู่นี่ หลบซ่อนอุ้ยหลบซ่อนอยู่นี่ อ่า ประกายดาวอยู่นี่นะเออเล็กๆกำลังแตกเพิ่นว่ากำลังแตกลายงานะ อ่าหลบซ่อนเข้าไป นี่ ประกายดาวนี่ตัวนี้ ซื้อต้นใหญ่พัดแพงนะก็เลยซื้อเอาต้นน้อยๆมา ประกายดาวนี่ในใบของเขาจะมีความด่าง สลับอยู่ในใบนะก็บ่ต่างกับ ต้น เสน่ห์จันทร์ทั่วไปหรอกแต่ว่ามันจะมี ด่างอยู่ต้นใบมันนะนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองอืม เอาละทีนี้เรามาพูดถึง คุณสมบัติ หรืออัตลักษณ์ของเสน่ห์จันทร์แต่ละต้นว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ประการแรกคือ บรรดาเหล่าเสน่ห์จันทร์เหล่านี้นะเป็นต้นไม้มงคล ฟังแต่ซื้อเสน่ห์จันทร์เห็นบ่ ปลูกไว้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม โบราณเพิ่นว่าอ่าโอ้ เฮือนคุณยายนี่คือคักแท้ มีต้นเสน่ห์จันทร์หลายๆชนิด ขายหยังเออขายหยังน้อคุณยายนี่โอ้ที่บ้านยายก็ขายตำบักหุ่งมาแล้วไหมมาซื้อมาอุดหนุนเด้อตอนเที่ยง มามา บางคนบ่ได้มาซื้อตำบักหุ่งอย่างเดียว มาเบิ่งต้นไม้ที่บ้านคุณยายด้วยชักชวน นะต้นไม้ก็เป็นการเรียกลูกค้าเข้ามา มีเสน่ห์ เบิ่งต้นไม้ ยายเราขายตำบักหุ่งได้ขาย บางทีลูกค้าก็บ่อยากซื้อปานใดดอกตำบักหุ่งก็อยากมาเบิ่งต้นไม้เฮือนเราแหละ ผู้ดีกินตำบักหุ่งมันหอมปลาแดกเพิ่นว่าอ่ะเอาจักคกนึงแน่เพิ่นว่า <laughs> เออประการต่อมา เสน่ห์จันทร์ยังเป็นไม้ประดับสวยงามไม้กระถางสวยงามนะสังเกตเบิ่งที่เฮาไป ตามโรงแรมระดับห้าดาว บ้านสวนรีสอร์ท บ้านพักโฮมสเตย์ที่เขาจัดสวนหรือแม้กระทั่งตรงมุมบันได ตรงทางขึ้นตรงทางเข้าป้ายโรงแรมป้ายสถานที่ป้ายสำนักงานสิเอาต้นเสน่ห์จันทร์นี่เออโบโตใดกับตัวนึงไปปลูกนะไปปลูกอาจจะเป็นเสน่ห์จันทร์แดง อ่าอยู่ในกระถางมังกรงามๆนะเสน่ห์จันทร์เขียวเสน่ห์จันทร์หอมเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเสน่ห์จันทร์ทองเสน่ห์จันทร์ขาวและเสน่ห์จันทร์ดำเห็นบ่ เสน่ห์จันทร์นาคด้วยอืม และบางคนบอกว่ามีเสน่ห์จันทร์แดงด้วยนะคุณตาวิถีไทยอยู่แถวๆนู้นแหละเพิ่นว่า อ่าเสน่ห์จันทร์แดงซึ่งคนละคนละตัวไหมกับไอ้จันแดงประกายไอ้ จันแดงโกเมนคนละตัว โกเมนจันแดงโกเมนก็โกเมนส่วนเสน่ห์จันแดงก็จันแดงเพิ่นว่าเอออ่ะมันก็มีหลายเสน่ห์จันเนาะ แล้วยังมีเสน่ห์จันทโคลบอีกเด้คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งอยู่ในอ่าอยู่ในอันนั้นนะอยู่ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ที่มีหลายๆคนเอามาลงไว้เออจันทโคลบ เสน่ห์จันใบโพแบบนี้โอ้หลายๆเสน่ห์จันหอม อ่าแบบนี้เป็นต้นอืม หลายอย่าง นะทีนี้ นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ คุณตาวิถีไทย ต้นไม้แต่ละชนิดเป็นต้นไม้ที่คลายออกซิเจนใช่ไหมถูกต้อง เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยมันซีรู้สึกสดชื่นเพราะว่า อ่าเขามีออกซิเจนคลายออกทางใบเนาะอืม คลายออกทางใบ แล้วทีนี้ เวลาที่เราไปปลูกไว้อยู่ใส่นี่ ถ้าตรงใดที่มันมีต้นไม้หลายๆมันก็สิมีความเย็น นะ รู้สึกสดชื่นเพราะว่ามีออกซิเจน หมุนเวียนอยู่ในบริเวณต้นไม้นั้นเขาคลายออกมา และประการต่อมาต้นเสน่ห์จันทร์เหล่านี้ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ จันโกเมน จันหอม จันดำ จัน นาค จันขาวจันเขียวจันหอมจันประกายดาว วันนี้ คุณครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี และมารู้จักต้นเสน่ห์จันทร์ในชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ นักเรียนหมักขนาดชั่วโมงนี้เพราะว่าได้รู้จัก ต้นเสน่ห์จันทร์หลายๆชนิดหลายๆประเภท เวลามือเฮือนนี่ นะนักเรียนลูกๆบอกคุณพ่อคุณพ่อครับ อันนี้เสน่ห์จันทร์ ไอ้ขาวใช่ไหมครับผมว่าเอ้า ลูกรู้ได้ยังไงผมมาเอ้าก็ที่โรงเรียน ของลูกแหละ คุณครูพาไปดูต้นไม้ในสวนพฤกษศาสตร์ครับมีต้นเสน่ห์จันทร์เยอะแยะเลยผมว่าอืมเห็นไหมนี่วาดภาพที่หนูเอามานี่เห็นไหมคุณครูพาลงไปวาดภาพแล้วก็ถ่ายรูปด้วยสั้น <laughs> <laughs> เออ นักเรียนได้รู้จัก ได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต้นเสน่ห์จันทร์หลายๆประเภท เข้าไปถึงรั้วมหาลัย พวกเธอไปสืบค้นดูสิ ต้นเสน่ห์จันทร์นี่จริงๆแล้วมันมีกี่ประเภทกี่สายพันธุ์กี่ชนิด แล้วแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ยมีพื้นถิ่นมาจากไหนบ้างของภาคไหน ของ ประเทศไหนนะบางทีต้นไม้เสน่ห์จันทร์บางชนิดอยู่ต่างประเทศ เป็นต้นไม้ฝรั่ง <laughs> เออแล้วก็เอาเข้ามานะอย่างนี้เป็นต้นบางอย่างก็เป็นต้นเสน่ห์จันทร์ของไทย อืมอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ เมื่อพวกเธอได้ข้อมูลมาแล้วก็มา present หน้าห้อง เอาว่าเสน่ห์จันทร์มีกี่ประเภทกี่ชนิดแต่ละประเภทมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนนะ อ่าเอามา present อย่างเช่น เสน่ห์จันทร์แดง โกเมเอ่อโกเมนนี่ มีถิ่นกำเนิดมาจากไหน ถ้าอยู่ในไทยอยู่ทางภาคไหนนะเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของจังหวัดไหนด้วยเจาะลงไป หรือมีอยู่ทุกจังหวัด อ่า บรรยากาศที่เขาชอบอยู่เป็นอย่างไรบ้างดินที่เขา ใช้ปลูกมีอะไรผสมกับอะไรนะการรดน้ำพรวนดินการแยก เหง้าแยกต้น อ่าอย่างนี้เป็นต้นเขามีดอกมีอะไรไหมอธิบายไป แล้วอายุเท่านี้กี่ปีกี่ปีกี่เดือน เห็นบอก อ่าครับ เท่านั้นยังไม่พอพวกเธอเมื่อเอามา present หน้าห้องเสร็จแล้วให้โพสต์ลง ใน YouTube ของพวกเธอ Facebook Page เว็บไซต์ ไลน์ TikTok ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์ต่างๆพวกเธอก็ ให้เขาดูนะให้เขาได้ศึกษาให้บรรดารุ่นน้องๆได้เห็น ว่าที่พวกเธอไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมานี่มันมีกี่ชนิดกี่ประเภท ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเห็นไหมอย่างน้อยๆก็หนึ่ง เป็นไม้มงคล สอง ไม้ฟอกอากาศสามไม้ประดับสวยงามสี่ไม้แห่งการเรียนรู้ห้าถ้ามีใครทักแชทเข้ามา ใน Facebook ในเพจของเธอ มีขายไหมคะเสน่ห์จันหอมอยากได้แบ่งขายไหม ขายเลยนะเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกตัวหนึ่ง นะ อ่าปลูกไว้ก็ได้ขาย สร้างรายได้หรือ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆต้นเสน่ห์จันทร์เหล่านี้มันสวยจริงๆไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์เขียว ต้นสูงเบลอบลาใบสวยงาม มาที่เสน่ห์จันทร์ทองก็สวยงามนักแล ใบคล้ายใบโพเสน่ห์จันทร์ขาวก็น่ารักมีสี แทรกๆตรงกลางใบด้วยสีขาวเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์ จันทร์นาค โอ้สวยงามนักแล ในที่พวกเธอมาเยี่ยมคุณตาวิถีไทยนี่ ก็มีต้นเสน่ห์จันทร์ไว้คอย ให้พวกเธอไปคนละหนึ่งต้นก็แล้วกันนะ ในฐานะที่พวกเธอมาเยี่ยมสวนต้นไม้มงคลของคุณตาวิถีไทย แต่ว่าให้เลือกเอาได้แค่คนละหนึ่งต้นเท่านั้น เสน่ห์จันทร์แดงโกเมนก็ได้เสน่ห์จันทร์แดงธรรมดาหรือเสน่ห์จันทร์หอม เสน่ห์จันทร์ทองเสน่ห์จันทร์นาคเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์เขียว ได้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันว่าสั้น <laughs> คุณตาวิถีไทยแจกต้นไม้อย่างเดียวเพิ่น <laughs> เออเอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอก ของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ บรรดาต้นเสน่ห์จันทร์หลากหลายสายพันธุ์หลายชนิด ครับ ท่านผู้ชม